อ่ะมีทั้งหมด 10 ข้อนะครับ ไม่แน่ใจกี่คะแนน 10 คะแนนมั้งตรงเนี้ย <coughs> เพราะว่า cadence ต้องใช้นะครับ คะแนนก็เลยเยอะนิดนึง ฮะ อะไร
ไม่มีครับไม่มีอะไร
อ่ะ ระบุชนิด cadence นะครับ อ่ะ มาดู <coughs> ข้อที่หนึ่งครับ คุณว่าในคีย์ A minor อันเนี้ยคอร์ดอะไรเรามีโด ลา มี ลา อันนี้คอร์ดอะไร
ข้อหนึ่ง
อ่ะคอร์ดหนึ่ง แล้วไอ้นี่ล่ะ
แล้ว
เรามี
มี
มี ที มีซอน sharp คอร์ดอะไร
E major
ซอนทีไง ใช่ไหม
E major
คอร์ดอะไร
E major
คอร์ด E E major E เป็นคอร์ดที่เท่าไหร่ของคีย์ A minor
ห้า
ห้า
คอร์ดห้า <coughs> ว้าย cadence อะไรครับ จบ cadence ด้วยคอร์ดห้า
B C
ไปเปิดดู จบ cadence อะไรครับ
I A C
cadence อะไร มีนี่จบคอร์ดห้าดิมีอยู่อันเดียวไม่มีหนึ่งมายุ่งดิ
F
คอร์ดห้าทิ้งท้ายดิ half cadence สิวะ นึกออกไหม เพราะว่าคอร์ดห้ามันอยู่ท้ายห้อง
แล้วตอบสามารถตอบตัวย่อได้ไหม
ได้สิ คุณก็เขียนนี่ไง H ข้างบน HC half cadence จำไว้เลยนะครับ ถ้าคอร์ดห้าทิ้งท้ายเนี่ย ไม่ยอมห้าแล้วหนึ่งอ่ะหนึ่งไปห้าหรือหนึ่ง blah blah แล้วมันจบที่ห้าอยู่ข้างหลังอ่ะ จบห้องอ่ะ อันนี้คือ half cadence แน่นอนครับ half cadence เดี๋ยวทำไปเรื่อยจะดูเข้าใจเอง อ่ะ อันนี้คอร์ดอะไร มี ที ซอน sharp ทีคอร์ด
ข้อห้า
คอร์ดห้าพลิกกลับไหม
ไม่
ไม่ครับ
อ่ะ แล้วอันนี้คอร์ดอะไร อันนี้เรามีลา โด ลา คอร์ด
สองหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
คอร์ดหนึ่งพลิกกลับไหม
ไม่
ไม่
มี cadence อยู่สองตัวที่ห้าไปหนึ่งนะครับ ระหว่าง PLC กับ IAC จำได้ไหม
จำได้ครับ
อันนี้ PAC หรือ IAC
PAC ครับ
PAC
เป็นโทนิกสอง
เบสเป็น root โซปราโนเป็น root ห้าเป็น root เนี่ย PLC เอ้ย ไม่ใช่ไอ
PA ครับ PA
เดี๋ยวนะ
A C
PAC เออ Perfect Authentic Cadence นะครับ อันนี้คือรู้สึกจบสมบูรณ์เลยนะครับ ถ้า IAC เป็นไง IAC คือ Soprano ต้องเป็นโน้ตตัวอื่นอะที่เป็นโน้ตในคอร์ดที่ไม่ใช่โน้ต A อะ
ต้องพลิกกลับนะ
หรือมันพลิกกลับ หรือคอร์ด5พลิกกลับ ให้เราจะนับเป็น IAC ทันทีนะครับ แต่ว่า root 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 อย่างเงี้ย PAC ครับ อ่ะ อันต่อไป คอร์ดอะไรนี่ อ่ะ เร ลา ฟา ลา คอร์ด
เรลาฟาลา
พอดี
คอร์ดดีไมเนอร์
D minor อ่ะ ใช่ป่ะ คอร์ด
คอร์ดสี่
คอร์ด4
เรลา
อ่ะ อันนี้ลา ลา มี ลา คอร์ด
ลาลามีลาคอร์ดหนึ่ง
คอร์ด1คอร์ด4ไปคอร์ด1 cadence อะไรครับ
ทีซี
PLC Plagal Cadence นะครับ แค่นี้นะครับ ผมต้องการคำตอบแค่นี้นะครับ จะยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ค่อยฝึกสะกดคอร์ดนะครับ ก็อ่านกันนุ่มๆไปเลยครับ 10 ข้อ 2 ชั่วโมงอ่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
แต่ถ้าคนคอร์ดแล้วยังสะกดผิดเนี่ยอันนี้น่าสาบนะครับ พวกกีตาร์ทั้งหลาย พวกเบสอะไรทั้งหลายนี่เปียโนทั้งหลายเนี่ยนะครับ อันนี้คือถ้ายังสะกดคอร์ดช้านี่สาบส่งเลยนะครับ อ่ะ มาดูต่อ มีซอน sharp เร ที คอร์ด
มีซอนชาร์ป
อ่ะ เขียนก็ได้อ่ะคน
E major
E อ๋อ E
อ่ะ
คอร์ด
คอร์ด
ห้า
ห้าห้าอะไร
5 7 5 7
มีอ๋อ
ห้าอะไร
ห้า
ห้าเซเว่น
เออ เขียน5 7นะครับ แล้วนี้คอร์ดอะไร เรามีลา ลา มี โด
ลาลามีโดคอร์ดหนึ่ง
คอร์ด1อ่ะ อันนี้เป็นอะไรนะ
ฟา
PAC หรือ IAC
ไอ
อะไร
IAC เพราะว่า
เพราะว่า มัน
โซปราโนไม่ใช่โน้ต
ใช่ เพราะว่าโซปราโนไม่ใช่ root ครับ โซปราโนไม่ใช่โน้ตตัวลา มันเป็นโน้ตตัวโด เห็นป่ะ มันเป็นโน้ตตัวที่3ของคีย์ เห็นป่ะ
ใช่
ก็เลยกลายเป็น I A C Cadence จำเป็นมากกับชีวิตคุณจริงๆนะครับ ในวิชาต่อไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็เลยออกเยอะนะครับ ต้องดู cadence ให้ออกนะครับ อ่ะ ทำยับยับครับ นี่เห็นซอน sharp อ่ะ คอร์ด5อยู่แล้ว คือ cadence อ่ะมันเกิด cadence ได้แค่ไม่กี่คอร์ดนะครับ ไม่5 1ก็4 1อ่ะมันไม่แบบ cadence น้อยมากที่จะเป็น1 6 1อะไรเงี้ยแบบยากนะครับ เพราะงั้น อ่ะคุณว่านี่คอร์ดอะไร มี ที มีซอน คอร์ด
E คอร์ดห้า
E E เป็นคอร์ด
ห้า
5
จำ
แต่อันนี้พลิกกลับไหม
ไม่
ไม่พลิกกลับอ่ะแล้วนี่คอร์ดอะไร
โด
ลา
ลาโด
โด อ้าว
ลาโดฟาลา
ชิบหาย ฟาลา
เอฟ อา
คอร์ดอะไร
คอร์ดหก
ประหลาดเนาะ คอร์ดอะไรนะ ฟา เอาใหม่นะ
ลา
<coughs> ฟา ลา โด ลา คอร์ด
ฟาลา เอ ห้า
หก
หก
หก หก
อ่ะ อันนี้ A minor ใช่ไหม คอร์ด E อันนี้เราคิดว่ามันเป็นอะไร ฟาลาโด คอร์ด
หกครับ
F เป็นคอร์ด 6 เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคอร์ดอะไรครับ ไอยอันนี้เป็น cadence อะไรครับ มีอยู่อันเดียวที่ 5 แล้วไม่ไป 1 อ่ะ
มีชาร์ป
ดี ดีซีครับ
DC Deceptive Cadence ครับ
เดียว
อ๋อ ไม่ไปหนึ่งไม่ไปไหน
5 ต้องไป 1 เสมอครับ แต่ถ้า 5 ไม่ไป 1 เป็น Deceptive Cadence ครับ Deceptive มาจากคำว่าผิดคาดครับ ผิดคาด เนี่ย คุณเล่น ใช่ป่ะ แล้วก็เป็น ไว้ เนี่ย เห็นป่ะ มันผิดคาด จริงไหม อันนี้ 5 1 ปกติ แค่โดนหลอกเนี่ย นะครับ Deceptive Cadence นะครับ เปลี่ยนคีย์ ข้อที่ 6 นะครับ เปลี่ยนคีย์นะ เป็นคีย์ C ดูดีๆเด้อ เกาหัวแล้วเกาแคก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 นะ ใครแตกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ็ง
ซอนทีซอน
คิดให้ดีนะว่าเอ็งจะแก้ตอนไหนนะ
ซอนโด
สู้เขา เราได้ซอน ที ซอน เร คอร์ด
ห้า
คอร์ด 5 ได้นี่ล่ะ โด โด ซอน ที
โดโด
หนึ่ง
โดโดซอน
โด มี ซอน คอร์ด
หนึ่ง
หนึ่ง
ซีเมเจอร์เซเว่น
เป็น cadence แบบไหน PAC หรือ IAC
P
ทำไมเป็น PAC อ่ะ
ไม่ใช่ P ค่ะ I
IAC
IAC
ไอซีแล้วก็
โซปราโนมันไม่ใช่โน้ต C เหรอ ข้อ 7 ฟาโอ้อะไรครับนี่ฟา
ฟาฟา
ฟาลาโดคอร์ด
คอร์ดสี่
คอร์ดสี่ และนี่ล่ะ โดมีโดมีคอร์ด
ข้อหนึ่ง
สี่ไปหนึ่งมีอยู่ cadence เดียว
T L C
T L C I C อะไร
พี่ค่ะพูดผิดค่ะ
เออ
T L C
อ่ะ ข้อที่ 8อันนี้เป็นอะไรเนี่ยลา ฟาลาโด คอร์ด
สี่
โอ้ยเห็นสี่ถ้าอีกอันเป็นหนึ่งนี่ชัวร์เลยเฮ้ยซ้ำกันไหมเนี่ย อ้าวไม่ซ้ำเลย อันนี้เป็นซอน
หก ซอน
ฟา
ฮะ
ซอนมี
อันนี้ทีเราได้ค่อยๆไปนะซอน ฟา ทีเรคอร์ด
ซอนฟา
เฮ้ยอ้าวไม่ขึ้นอ้าวภาพค้างไปแล้วมา
คอร์ดห้าเจ็ด
5 7 5 7แป๊บหนึงนะ
มันจะพูดห้าเซเว่น
เหมือนคนแจ๊สอะแบบว่า พี่พี่ขอ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ได้5 เซเว่นนะครับ เห็นป่ะจำไว้เลยสูตรนะครับ ถ้า 5 ปิดท้ายนะครับ คือคอร์ด 5 มันให้ความรู้สึกไม่จบอ่ะ ถ้ามันจะคุณเห็นไหมอันที่มันฟังดูจบอ่ะ มันจะต้องเป็นคอร์ดหลัง มันจะต้องเป็น 1 หรือเป็นคอร์ดอื่นที่ไม่ใช่คอร์ด 5จริงป่ะ เห็นไหมเนี่ยเป็น 1 พอ 5 อยู่ท้ายเห็นป่ะ เป็นอะไร half cadence เสมอนะครับ มันรู้สึกไม่จบนะครับ อ่ะข้อที่ 9 เป็นอะไรกับเส้นน้อยเนี่ย
ห้าห้าเซเว่น
เออ5 เซเว่น ลอกมาเลยอาจารย์ขี้เกียจพิมพ์และนี่ล่ะ
ลา ลามี
เป็น
คอร์ดหก
คอร์ดหกมีอยู่ cadence เดียว เออ
นี่มาแล้ว ที
อ่ะ สุดท้าย เรซอนทีซอนทีเรคอร์ด
เรซอนที คอร์ดจี
เออ5 5 6นะครับ เดี๋ยวผมดูหนังสือเล่มนี้ก่อนนะ ว่าพลิกไอ้ห้าพลิกกลับมันนับไหม เพราะว่าอาจารย์ณชาเขาไม่ให้นะครับ ผมยังจำไม่ได้แป๊บนึงนะ ดูให้แป๊บนึง ชอบจำสลับอะผมอะ แป๊บนึงนะ หนังสืออาจารย์ณัชชาก่อนนะครับ ถ้าคุณเจอ 5 ที่ไม่ใช่ root นะครับ <coughs> 5 ไม่ใช่ root นะครับ แค่นี้แล้วคุณก็รู้ว่าคอร์ดต่อไปอ่ะถ้ามันเป็นคอร์ด1อ่ะสมมติก็คือ IAC ทันทีนะครับ ถึงแม้ว่าโทนิกมันจะเป็น C ก็ตามนะครับ แต่มันไม่เข้าเงื่อนไขไง เพราะว่าตัวคอร์ด5มันพลิกกลับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อ 5 ก็ enjoy your life ครับ บ๊ายบาย
โอ้
เขียนยังไงก็ได้ครับ ตรงนี้คุณจะต้องมี cadence เกิดขึ้นนะครับ คุณก็ต้องคิดทำนองโซปราโนสวยๆ วิธีนะครับ วิธีก็คือให้คุณทำอะไรก็ได้อะขึ้นมาก่อน คุณทำลายโซปราโนขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วคุณก็แค่หาเบสที่มันสอดรับกับลายโซปราโนตรงนั้นนะครับ มันจะมีกฎอยู่แค่ว่าผมขอตรงนี้เป็น PLC แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น 5 ไม่พลิกกลับกับ 1 ไม่พลิกกลับ แล้วก็โน้ตตัวสุดท้ายจะต้องจบที่โทนิกนึกออกไหม <coughs> คุณจะเขียนเป็นตัวกลมตัวขาวก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ ผมไม่ได้ให้คุณแต่งเองนะครับ เขียนเป็นตัวกลมก็ได้ แต่
B C
<coughs> ถ้าคุณจะใช้ตรงนี้เป็น เพราะงั้นคอร์ด5คุณจะต้องอยู่ตรงนี้
B C
ปึ๊บ ไม่พลิกกลับ เพื่อให้ได้ PLC ตรงนี้นะครับ สองห้องนี้เป็น cadence นะครับ cadence อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่คุณ คุณก็คุณอยากได้ PLC ตรงนี้ คุณก็ใส่คอร์ด C แล้วก็คอร์ด1นะครับ แล้วที่เหลือคุณก็เขียนเมโลดี้เป็นตัวกลม เขียนไป เขียน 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 แล้วคุณก็พยายาม มันจะมีกฎอยู่ข้อเดียวครับ คอร์ด5ไปคอร์ด4หรือคอร์ด2ไม่ได้ คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้โซปราโนของคุณเมื่อใช้อ่ะคอร์ด5มันจะต้องไปหาคอร์ด1คอร์ด3หรือคอร์ด6นะครับ 5ไป4ไม่ได้ คุณก็แค่ต้องดีไซน์ เช่น <coughs> สมมติคุณให้เบสตัวนี้เป็นตัวเลใช่ป่ะ คุณก็เมโลดี้เป็นตัวเล เอ๊ะเมโลดี้ตัวเลใช้เบสอ่ะคอร์ด1แล้วกัน อ่ะ คุณก็เอาเบสเป็นตัวเลไปก่อน แล้วคุณค่อยมาเติมไส้ในโอ๊ยเมโลดี้เป็นตัวโด sharp อ่ะ C sharp เป็นสมาชิกของคอร์ดอะไรได้บ้าง
ซีชาร์ป
คอร์ด7แน่ๆแล้ว1
คอร์ดอี
คอร์ด5ก็ได้ใช่ป่ะคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะให้ตรงนี้เป็นคอร์ด7หรือจะให้เป็นคอร์ด5ถ้าคุณให้เป็นคอร์ด5ใช่ไหม คุณก็ลองดูเบส เดี๋ยวเบสอ่ะมันจะมีผลอีกทีตอนคุณเขียนแล้วคุณพบว่ามันขนานแล้วคุณไม่มีทางออกคุณอาจจะต้องยอมใช้เบสพลิกกลับ นะครับข้อนี้ปราบเซียนนะครับข้อ5ต้องแต่งเรื่อยๆนะครับเมโลดี้ใช้ตัวกลมไปเลยครับ คุณจะใช้โน้ตมากกว่าตัวกลมได้ก็คือใช้เพื่อพยายามหลบ ขนาน5ขนาน8นะครับ ไม่ง่ายนะครับข้อนี้ว่างมาให้เลยแต่ว่าผมก็ตรวจยากเหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าผมเจอขนาน5ขนาน8ก็0ทันทีข้อนี้รู้สึกจะ10คะแนนมั้ง ข้อนี้10คะแนนนะครับคุณจะต้องเข้าใจทุกอย่างที่คุณเขียนมาทั้งหมดนะครับ ช่วยไม่ได้ครับถ้าคุณว่าวิชานี้ยากคุณนั่ง time machine แล้วไปฆ่าโมซาร์ททิ้งซะ ไปฆ่าไฮเดนทิ้งซะนะครับ แต่ถ้าวิชานี้ถ้าถูกสอนได้โดยคนแจ๊สที่ไม่ได้ใช้เรื่องนี้ในชีวิตประจำวันแสดงว่าคุณเรียนได้เหมือนกัน นะครับ นะจ๊ะ ก็ตอนนี้ทุกคนรู้วิธีทำใช่ป่ะแต่ปัญหาคือคุณรู้วิธีทำจริงแต่คุณจะทำยังไงล่ะให้ตัวเองทำทันใน2ชั่วโมง ปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ
มันชั่วโมงครึ่งครับอาจารย์
ชั่วโมงครึ่งเหรอไม่ใช่ 2ชั่วโมงเหรอ
ใช่ครับ ไม่
อ๋องั้นขอให้โชคดี
โอ้
มีแขนขั้วเลยครับ
บักกัดบักกัด
นะครับก็เพราะฉะนั้นก็
ติวติวติว
ติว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  ติวจังไงสอบกีตาร์วันนี้มือวันนี้ซ้อมสอบอาจารย์เจมส์
วิธีทำก็คือคุณปริ้นอันนี้ออกมานะครับคุณปริ้นออกมาแล้วคุณทำแล้วลบแล้วทำใหม่ทำแล้วลบแล้วทำใหม่คุณรู้วิธีทำอยู่แล้วนี่
ติวมื้อนี้เหรอ ตอนบ่ายนี่
ความเร็วจะมาก็ต่อเมื่อคุณทำมันซ้ำๆนะครับคุณสอบตั้ง3มีนาวันนี้วันที่เท่าไหร่เอง8ถ้าตกก็ไม่ใช่ความผิดของผมและฟังนะถ้าคุณตกนะครับคุณจะได้รับข้อสอบแบบนี้เหมือนกันแต่คุณจะเจอคีย์ตั้งแต่4 sharp ขึ้นไป คุณไปเลือกเอาว่าคุณจะไปรอแก้ตอนนั้นหรือคุณจะทำให้ผ่านในห้องสอบ และคุณมีเวลาแก้สั้นมากนะครับเพราะว่ากว่าผมจะตรวจเสร็จก็รอเข้าไปวันที่5แล้วแล้วถ้าคุณทำไม่ทันนะครับผมส่งเกรดแถวแถวนี้12 13ชัวร์ๆนะครับ ผมจะถือว่าคะแนนปลายภาคของคุณที่คุณตกเป็นเอกฉันท์ ถ้าคุณทำได้0ก็คือ0ก็ติด I นะครับและถ้าติด I นะครับคุณจะได้รับข้อสอบแก้ เหมือนกันนะครับ คีย์ 4 sharp 4 flat ขึ้นไปทั้งหมดจำนวน4ชุดเพื่อสำหรับการแก้ I นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนในห้องให้ผ่านนะครับ วันนี้มีเวลาก็ไปทำคุณไปเลือกเอาว่าคุณจะผ่านง่ายๆ แบบนี้ในห้อง หรือคุณจะไปรอแก้แล้วผ่านแบบยากๆ และถ้าคุณแก้ I ไม่ผ่านแล้วปล่อยให้เป็น F เทอมหน้า วันอังคารเช้าคุณไม่ว่างมาเรียนกับผมแน่นอน วิธีเรียนก็คือคุณจะต้องไปลงทะเบียนลอยนะครับ ลงทะเบียนลอยแล้วคุณก็รับข้อสอบแก้ที่เป็น4 sharp 4 flat ทั้งหมด 4 ชุดทำจนกว่าจะถูกทั้งหมด แล้วคุณถึงจะผ่าน และถ้าคุณแก้ รอบหลังไม่ผ่านก็จะติด I วิธีติดแก้ I ก็แบบนี้เหมือนกัน สรุปคุณหนีจากมันไม่ได้เลยนะครับ ถ้าคุณแก้ไม่ผ่านนะครับ แก้ไม่ผ่านสักทีจนปี 4 คุณก็แค่ไม่ได้ออกฝึกสอนก็แค่นั้นเองนะครับ โอเค พ่อแม่รอคุณอยู่นะครับ ไปทำงานหาเงินช่วยลดภาระที่บ้านนะครับ คุณจะเรียนจบเพราะวิชาแค่2หน่วย เรียนแค่เช้าอังคาร2ชั่วโมง เรียนไม่ผ่านก็ให้มันรู้ไปนะครับ มันอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ไม่มีใครทำเป็นแต่เกิด ผมก็ไม่ได้ชอบวิชานี้นะครับ โอเค <coughs> เพราะนั้นเลือกเอาว่าจะผ่านง่ายๆ หรือจะตามแก้ยากตลอดไปนะครับ ก็จนกว่าคุณจะผ่านนะแต่ผมการันตีครับ ไม่มีคุณจะไม่เห็นคีย์แบบคีย์ C แน่นอนคุณจะเห็นตั้งแต่คีย์ E A flat คีย์ B คีย์ F sharp และคีย์ C sharp ครับ ส่วนทางแฟลตคุณก็จะเจอตั้งแต่คีย์ A flat คีย์ D flat คีย์ G flat และคีย์ C flat
โอ้ no
เป็นต้นไปนะจ๊ะ
ตลอดไป
ตลอดไปครับ คุณมีปัญญาทำส่ง
ตลอดไป
ผมก็มีปัญญาทำตรวจเหมือนกันนะครับ
ตลอดไป
แล้วก็ฟังผมให้ดีนะ ถ้าคุณตก คุณจะไม่ได้รับสิทธิพิเศษในการที่ผมนั่งสอนคุณอีกต่อไป หนังสือเล่มนี้จะเป็นเพื่อนคุณตลอดไปเหมือนกัน และแม่งอ่านเข้าใจยากเหี้ยๆด้วย จริงป่ะ ถ้าคุณอ่านเข้าใจเองไม่ต้องใช้ผมก็ได้มั้ง จริงอะ ผมอ่านทุกอย่างเข้าใจแล้วผมถึงสรุปแล้วมาเล่าให้คุณฟังจริงป่ะ แต่ถ้าคุณตกคุณจะต้องอ่านเองและทำเองจนกว่าจะถูก ข้อสอบแก้ในแต่ละชุดในแต่ละปีผมจะจับเปลี่ยนคีย์ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนให้ผ่านนะครับ โอเค1 เดือนทำไม่ได้ให้มันรู้ไปนะจ๊ะ
ตลอดไป
ข้อสอบผมไม่ยากนะครับ เหมือนพี่หัวฟูที่คุยกับเพลงวันนั้นน่ะ เฮ้ยไม่ยาก four part นี่เห็นไหมเขายืนยันแล้วนะ
ที่หัวฟู
โอเค อ่ะ วันนี้เท่านี้ครับผม
อาจารย์ผมทำความเคารพ